สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ Nithwat TUNER นะครับ นี่เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการจูนรถออโต้ครับรถสายพาน จูนเดินหอบนะครับ อันดับแรกเข้าจูนโปรเลยครับ ที่จริงผมใส่ไปแล้วครับไฟล์เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูใหม่นะครับ ไฟล์เราต้องเลยไปหามาซื้อไฟล์เองนะครับ จะมาสอนเป็นตัว สองพันยี่สิบห้า นะครับวันนี้ ก็ลากไปเลย อันดับแรกนะครับ น้ำมันหลักเครื่องร้อนเลยครับ เรามาดูน้ำมันนะครับ เราจะเพิ่มไหมครับ ถ้าเพิ่มเราแนะนำให้ จูนน้ำมันให้รถวิ่งดีก่อนนะครับ ผมจะลองทดสอบครับ ศูนย์จุดห้า ไปครับ เพิ่มไปเลยครับ สมมติว่าเราจะเอาหอบที่ สองพันห้าร้อย นะครับ ถ้าอยากให้หอบแรงๆก็ห้าเลยครับ แต่ว่าก็จะเด้าหน่อยนะครับ ห้า แล้วก็สี่ก็ได้ครับ ตัดศูนย์ที่ห้าพันครับ ก็ copy ครับ วางอีกหน้าหนึ่งนะครับ ค่าน้ำมันชดเชยไม่ต้องยุ่งนะครับ มาดูที่องศาไฟครับ ไฟเราอันดับแรกเราเพิ่มไปก่อนครับ เดิมๆเพิ่มสักเจ็ดครับ วิ่งแน่นอนครับ ถ้าใครอยากให้คันเร่งติดมือก็มาเพิ่มรอบปลายอยู่ก็ได้ครับ ฝนตกนะครับขอไปด้วย นี่ครับ แล้วก็ตรง สองพันห้าร้อย ตรงนี้ เราอยากเดินแรงเดินกระแทกแรง ก็แนะนำให้ใส่ สี่สิบ ครับแต่หรือว่าถ้าปกติก็ สามสิบห้า เลยครับ ก็วางนะครับ copy แล้วเอามาวางหน้านี้เลยครับ ได้แล้วครับ รีแบบไปได้แล้วครับ เดินหอบ แล้วก็ ช่องกดรอบจะมีสี่ช่องนะครับของลีด สองพันยี่สิบห้า เราแนะนำให้ปลดสัก หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ